ผมชอบไอ้ที่เขาบอกว่า upside down ที่แบบว่าสลับเอาจากปกติมันจะเป็นซอสชีสแต่ตอนนี้มันเอาซอสขึ้นมากบข้างบนเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ซอสพอมันอยู่ด้านบนสุดละมันรู้สึกแบบเข้มข้นมันเป็นสัมผัสแรกๆเลยที่เข้ามาทุกอนูลิ้นของเรา
ก็รู้สึกว่ามันเข้มข้นมากกว่าเดิมจริงๆครับทุกคนคือปกติกัดเข้าไปอ่ะมันก็จะนัวมันก็อร่อยในแบบที่พิซซ่าฮัทเคยเป็นอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้พอกัดเข้าไปปุ๊บมันเหมือนมันได้ซอสแบบมันพุ่งเข้ามาในปาก
เพิ่งเคยเห็นพิซซ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าครั้งแรกในไทยค่ะ
ปกติอะพิซซ่ามันจะเป็นแบบกลมๆแล้วหั่นออกมาเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ
มือข้าวบดว่าเปรี้ยวๆอร่อยถูกปากคนไทยแน่นอน
ถ้าหลับตากินนะครับ ตอนแรกยังอยู่ที่ไทย พอลืมตาอีกทีเหมือนอยู่ที่อเมริกา
แปลกใหม่แบบใหม่แบบสับทั้งถาดคือแบบชีสเต็ม
กินแล้วมันกลมกล่อมเข้ากันเลย
สมมงมาก
พิซซ่าฮัทเล่นใหญ่อลังการซอนเขาจะเข้มข้นแบบ
สี่เหลี่ยมแล้วแบบเป็น upside down ด้วย
มันไม่กลบ
ชีสเต็มคำ
เหลี่ยมฉ่ำ
มากแบบซอสแบบทะลัก
Detroit Pizza ครับผม